สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญดาวแบบง่าย จะเป็นการพับแบบดาวหกแฉกในรูปแบบนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยนะคะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาจะใช้เป็นสองแบบ แบบแรกจะเป็นของ ที ดับเบิลยู หรือว่าขนาด สิบสอง มิลนะคะ เอ่อ ก็จะเป็นลักษณะริบบิ้นที่มีสีสันทั้งสองด้านแบบนี้ค่ะหนึ่งฝั่งก็จะเป็นสีพื้นและอีกหนึ่งฝั่งจะเป็นลักษณะกากเพชร แล้วก็แบบที่สองก็จะเป็นสีพื้นในรูปแบบนี้จะเป็นของตราระฆังเบอร์สองหรือว่าขนาด สิบสอง มิลเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อนๆจะใช้แบบไหนสีสันต่างๆ ตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้นะคะให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว หกสิบ เซนติเมตร จำนวน สาม เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอด ซึ่งในคลิปนี้นะคะปาก็เลือกใช้สีริบบิ้นที่ต่างกันออกไปเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองค่ะ เราไปเริ่มพับกันเลย ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมด จากนั้นพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างจากหนึ่งฝั่งนะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ สาม เซนติเมตร แล้วก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มต้นการทำฐานสาม ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อนหนึ่งเส้นค่ะ จากนั้นเราจะหั่นริบบิ้นเส้นที่เหลือนะคะ หั่นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนทุกเส้น เส้นที่หนึ่งจะอยู่ทางด้านซ้าย เส้นที่สองทางด้านขวา นำเส้นที่สอง คล้องเส้นที่หนึ่ง แล้วสุดท้ายเส้นที่สามสอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่หนึ่งค่ะ แล้วดึงปลายเส้นที่สามลอดผ่านเข้ามาจากนั้นดึงให้กระชับโดยลักษณะมุมตรงกลางจะเป็นมุมนูนสูงขึ้นด้านบนในรูปแบบนี้ ต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มต้นการทำฐานหก โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของแต่ละมุม มุมที่หนึ่งจะเป็นมุมที่อยู่ด้านล่างให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวา เส้นที่สองฝั่งขวาพับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน เส้นที่สามด้านบนพับเฉียงออกมาด้านซ้ายล่าง แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่หนึ่งปลายเส้นโผล่แล้ว ดึงให้กระชับ และเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ลักษณะฐานหกในรูปแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมดสามเส้น โดยเรียงจากขวาไปซ้าย เริ่มต้นเส้นที่หนึ่งเพื่อนๆหยิบขึ้นมาเลยจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ต่อไปเส้นที่สองนำมาทับ เส้นที่หนึ่ง สุดท้ายเส้นที่สามทับ เส้นที่สอง เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบสามเส้นแล้ว ต่อไปนะคะ เราก็จะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่าง และจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน ทำสลับกันวนไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบสามเส้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดให้เพื่อนๆจับวางลงไป แล้วดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่สองก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ แล้วดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ และสุดท้ายเส้นที่สามก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเช่นเดิม จับวางลงไปเลยนะคะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ เมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบทั้งสามเส้นแล้ว ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนสามเส้นตรงนี้ เราจะลดให้เหลือเพียงแค่สองเส้นเท่านั้น ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะ จับวางลงไป จากนั้นสองเส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุด ให้เพื่อนๆจับแยกออกมาค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งจะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วเพื่อนๆดึงให้กระชับค่ะ แล้วสุดท้ายเส้นที่สองเพื่อนๆจับออกมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ และเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกัน เสร็จแล้วดึงให้กระชับ เมื่อเราทำครบทุกเส้นเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับอีกครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านเลย จากนั้นหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะพาดลงไปหน้าเส้นที่สองทางด้านซ้าย เริ่มต้นการนับนะคะ เส้นที่หนึ่งและเส้นที่สองพาดริบบิ้นเส้นที่หนึ่งลงไปหน้าเส้นที่สองที่นับ เราก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราก็ทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบสี่เส้นค่ะ ต่อไปเส้นที่สองจับขึ้นมาด้านบน และพาดลงไปหน้าเส้นที่สองทางด้านซ้ายเหมือนเดิม เส้นที่สามทำแบบเดียวกันค่ะ และสุดท้ายเส้นที่สี่ก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สองทางด้านซ้ายเหมือนกัน และเมื่อเราพาดริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบสี่เส้นแล้ว ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนสองเส้นตรงนี้เราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดนะคะ เส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุด เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งจะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไป ก็คือช่องนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ และสุดท้ายเส้นที่สองในการสอดจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิม แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันปลายเส้นโผล่แล้ว ดึงให้กระชับแบบนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆนำเหรียญมาเลยค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะใส่เหรียญได้สูงสุดเพียงแค่เหรียญสองบาท โดยการสอดเหรียญเข้าไปตรงกึ่งกลางตามแนวเส้น เสร็จแล้วดึงให้กระชับอีกครั้งค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะพาดลงไปหน้าเส้นที่สองทางด้านซ้ายเหมือนรอบที่ผ่านมาค่ะ เราก็ทำแบบเดียวกันเลย พาดลงไปหน้าเส้นที่สองทางด้านซ้ายนะคะ ก็คือเส้นที่หนึ่งตรงนี้ต่อไปเส้นที่สองในการทำเพื่อนๆก็หยิบขึ้นมาเป็นการทำวนไปทางด้านซ้ายค่ะ จากนั้นก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สองทางด้านซ้ายเช่นเดียวกัน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ครบสี่เส้นเหมือนเดิม ต่อไปเส้นที่สามก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สองทางด้านซ้ายเหมือนกัน แล้วสุดท้ายเส้นที่สี่ค่ะ ก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สองทางด้านซ้ายเช่นเดิม เมื่อเราพาดริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบสี่เส้นแล้ว ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนสองเส้นตรงนี้ เราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดนะคะ เส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุด ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งจะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปนะคะ ก็คือช่องนี้ เพื่อนๆก็ค่อยๆขยับดึงออกมาจะได้สอดง่าย จากนั้นก็สอดปลายเก็บเข้าไปเลย ปลายเส้นผูกแล้วดึงให้กระชับค่ะ สุดท้ายเส้นที่สอง เพื่อนๆจับแนวเส้นโค้งเข้าหาตัวค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกัน แล้วดึงให้กระชับ แบบนี้ค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับอีกครั้ง แล้วก็พยายามจัดตรงส่วนของมุมกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ เมื่อได้มุมกลีบที่เท่ากันแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น เริ่มต้นการสอดเพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดแนวเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม เป็นการสอดลอดผ่านสองเส้นทางด้านซ้ายมือในรูปแบบนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปเราทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ สอดเก็บในรูปแบบเดิมวนไปเลย และเมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับอีกครั้ง พร้อมกับจัดแนวเส้นให้ได้ระยะที่เท่ากันนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ เมื่อได้แนวเส้นริบบิ้นที่เท่ากันแล้วขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะเราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้นซ้ำอีกหนึ่งรอบ เริ่มต้นการสอดนะคะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้น จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับ แล้วก็สอดปลายเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม แล้วจะเป็นการสอดลอดผ่านสองเส้นทางด้านซ้ายในรูปแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วก็ดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปในการทำเราก็ทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ จะเป็นการทำวนซ้ำเพื่อทำให้ในส่วนของมุมกลีบแน่นกระชับสวยมากยิ่งขึ้นค่ะ และประขอเพิ่มเติมนะคะ ระยะในการตัดความยาวของแนวเส้นริบบิ้นในคลิปนี้สามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดได้ตามความเหมาะสมค่ะ และเมื่อเราสอดเก็บในรอบนี้ครบทุกเส้นแล้วต่อไปเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับอีกครั้ง เมื่อแนวเส้นกระชับแล้ว เพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้นซ้ำอีกหนึ่งรอบ ซึ่งรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายในการสอด เริ่มต้นการทำค่ะหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับแล้วก็สอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิมจะเป็นการสอดลอดผ่านสองเส้นทางด้านซ้ายมือเหมือนทุกรอบที่ผ่านมาค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับแบบนี้นะคะ เส้นต่อๆไปก็ทำวนไปทางด้านซ้ายเช่นเดิมจนกว่าจะทำครบทุกๆเส้นค่ะ เมื่อทำครบทุกเส้นแล้วเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับอีกครั้งนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็พลิกกลับด้านก่อน แล้วมาดูตรงส่วนของด้านหน้าว่ายังมีตรงส่วนของมุมไหนยังได้ระยะที่ไม่เท่ากัน เราก็ค่อยๆประคองแล้วก็ดึงแนวเส้นให้ได้เท่ากันอีกครั้งเพื่อความสวยงามค่ะ และเมื่อได้แนวกลีบที่เท่ากันแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้ เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิดจะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อน ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆถนัด วิธีการตัดให้ง่ายให้เพื่อนๆพลิกตรงส่วนของฐานเหรียญขึ้นค่ะ จากนั้นก็ตัดแนวเส้นให้ชิดได้เลย แบบนี้ค่ะ ค่ะและเมื่อเราตัดครบทุกเส้นแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้ค่ะ และตรงส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้าสวยงามแล้วก็น่ารักมากๆ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ